สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องสุก็จะมาสาธิตนะคะ ซักผ้านะคะ ด้วยผงซักฟอกเพียวพลัสนะคะ อันนี้คือนะคะ น้ำมันน้ำมันพืชนะคะ แทนน้ำมันเครื่อง แล้วก็ทิงเจอไอโอดีน แทนคราบน้ำเลือดน้ำหนองนะคะคราบประจำเดือนแล้วก็แป้งมันแทนคราบฝังแน่นนะคะ อ่าอันนี้เป็นผงซักฟอกทั่วไปนะคะ
อันนี้ของเพียวพลัส
อันนี้ของเพียวพลัสนะคะ ค่ะ อันนี้เราจะทำการคนนะคะ ดูการละลายน้ำนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เพียวพลัสละลายน้ำไปหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาคนสิ่งสกปรกนะคะ ซึ่งทิงเจอไอโอดีนนะคะ ถ้าโดนเสื้อขาวนะคะ ซักไม่ออกแน่นอนนะคะ อันนี้เพียวพลัสนะคะ ฝั่งขวา อ่า เราจะทำการซักแล้วนะคะ
เริ่มใสเริ่มใส
อ่า ใช่ไหม เห็นความแตกต่างไหมคะ เพียวพัดเริ่มขาวแล้วนะคะ โอเค เห็นไหมคะ ดูผ้านะคะ เพียวพัดจะขาวใสนะคะ ดูฝั่งซ้ายนะคะ สวัสดีค่ะ